ไม่รู้เหมือนกันครับ
สุดท้ายก็เป็นผมคนเดียวที่คิดไปเองใช่ไหมครับถ้าอย่างนั้นนะครับ
เอ่อคิดอะไรเหรอครับ
เปล่าครับ เหมือนคิดเข้าข้างตัวเองไปอย่างนั้นนะครับ
อ๋อ ก็อยากร้องไห้ครับแบบว่า
ไอ้เฮียบ๊อบ
ลุง
ไอ้ไอ้บ๊อบ
เจ เค ห้ามมีความรักครับพี่
ไอ้เฮียนี่
โคตรชั่วเลยลุงโคตรชั่วเลย
เอลลี่เป็นไรอ่ะ
ฮัลโหล เปล่าเมื่อกี้รวมเข้ามาไม่ไม่ไม่
ครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อ๋อไม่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 มีอะไรครับน้องก็น่าจะกดผิดครับผมใช่ครับใช่ครับ
โอเค
น้องก็น่าจะกดผิดครับไม่ไม่น่าจะมีอะไรครับ
ครับผม
ใช่ครับ
ตกใจเลยอยู่ก็สลบไป
อ๋อไม่เป็นไรครับน้องเขากดผิดครับน้องเขากดผิดครับ
อ๋อครับ
ใช่ครับ เราไม่หลับไม่นอนเหรอครับเนี่ย
อ๋อ
แล้วปกติคือ
กะว่าจะไปพอดีเลยครับแต่ว่าพี่มาพอดี
อะไรนะครับ
กะว่าจะไปแล้วแต่พี่มาพอดีหนูเลยร้องไห้พี่ก่อนไป
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
หาพัดลมยัง
เอ่อเอ่อเบอร์ผมแปดหกตัวนะครับ
อ๋อครับผม
ครับแปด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 นะครับ
ครับผม
ใช่ครับไว้ส่ง message มาครับจะได้จะได้มาร้องเพลงให้ฟังบ่อยๆนะครับ
อ่ะครับนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ
ครับผม
คุณไนท์นะครับผมฝันดีครับ
ฝันดีครับ
ครับราตรีสวัสดิ์ครับ
ครับผมอาย
สวัสดีเอ้าอุ้มน้องสาวผมละ
ได้ครับอยู่ ด้วยครับ
เออ
ไอ้เหี้ยกดผิดไอ้เหี้ยเกาะมาอยู่ตรงนี้สัตว์
อ่ะ
เกี่ยวด้วยครับ
ไม่เกาะมาอยู่ตรงนี้ไอ้เหี้ย
เออพี่ปิโป้ผม
เกาะมาอยู่เลขสามไอ้สัตว์เอ้ยใส่ไม่ทัน
ใครอ่ะ
ทำไง
ผมไปขอแก
อันนี้
กฎแกงข้อที่หนึ่งนะพี่
อ๋อ
พี่ห้ามมีความรักนะ เจ เค อ่ะ
อะไรนะ
พี่เข้าข้างผู้หญิงมากกว่าแก๊งนะ
ผมเนี่ย
ผิดกฎข้อที่สอง
โอ้ยใครมึงโทรมาตั้งหนาวะ
เออเขาเล่นกัน
แป๊บนึง
ทำป้าหนูทำไม
แป๊บนึง
ป้าป้า
ป้าเองทำผิดกฎแก๊ง
ก็ไม่บอกก่อนแล้วทำไมหนูโดนแทงป้าเลยอ่ะ แล้วหนูบอกแทงพี่ผู้หญิงเขาด้วย
พี่กดเอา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 ไอ้เหี้ยเนี่ยเอาเกาะไว้เบอร์เนี่ยเบอร์อะไรนะ
ผิดกฎร้ายแรงด้วยเข้าข้างผู้หญิงมากกว่าเข้าข้างแก๊ง
ตาบ้ายังไม่ได้เข้าข้างผู้หญิงเลย
เมื่อกี้เขาจะแทงกูไม่เห็นเหรอ
ก็ปู
เขาปกป้องไง
ลุงบ๊อบลุงบ๊อบไปแทงพี่ผู้หญิงเขา
เอากูแทงผู้หญิงแล้วเกี่ยวอะไรกับตัวเขาอ่ะ อะ
ก็เขากำลังคุยกันธุระกันอยู่หรือเปล่า
คุยอะไรอ่ะแก๊งห้ามมีความรักเว้ย
เขาไม่ได้บอกว่ามีความรักแต่เขาคุยกันอยู่
ร้องร้องไม่มีความรักกูเห็นท่าอีโมหัวใจ
หน้าเขากำลังถ่ายรูปกันหรือเปล่า เขายังไม่ได้มีความรักกันเลย
กูสงสารน้องเขามากกว่า กูไม่เกี่ยวเลยเฮียกูไม่เป็นไรไอ้บ๊อบเองไอ้บ๊อบพี่
กระเป๋าอะไรครับ
หนึ่งหนึ่งศูนย์แปดครับ พี่บ๊อบสวัสดีพี่
คุณหมอเปล่าอะไรครับ
หนึ่งหนึ่งศูนย์แปดครับ
พรุ่งนี้พี่ต้องไปขึ้นสาม เจ เค นะพี่รู้ไหม
ได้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 เข้าใจ
อยากเล่นพี่
รู้รู้รู้ไม่ได้แกล้งกูก็เข้าใจ แกล้งแกล้งแกล้งกูรู้
มาดีมาดีมาดีไอ้ลูกกระจอก
กดผิด กดฮิวทำไม
อะไรพี่ผมก็ อันนั้นคนในแก๊งพี่ใช่ไหม
ใช่ใช่
ตอนแรกผมก็นึกว่าโจรเห็นเขาพูดพอดี
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบเพื่อนน้องพี่น้องพี่
ใช่ผมได้ยินเสียงเขาพูดผมก็เลยจำได้
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าผมจะวิ่งมาแทงเละควักมาเละตกใจหมด
มึงขึ้นมึงขึ้นปากหลามหรอหรือขึ้นมีด
ใช่ครับขึ้นปากหลามแล้วก็มีปืนแล้วครับพี่
อ๋อได้ เย็ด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 
ตอนแรกก็จะไปนอนอยู่แล้ว
เป็นไงบ้างพี่ช่วงนี้
ร้องเพลงไงอ่ะ
เป็นไงบ้างอาบลื่นไหน
ก็คือตอนนี้ไปได้ใช่ไหม
มีเรื่องให้ปวดหัวหรือเปล่า
ไม่มีไม่มีไม่มี
ดีแล้วพี่ดีแล้ว
ใช่ครับเดี๋ยวจะไปนอนแล้ว
ไงก็ทักน้องมาได้ตลอดพี่น้องอยู่ตลอด
ได้ครับเจอกันครับผม
เจอกันครับพี่ชาย
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
ไอ้นี่คือใครวะเนี่ย กูไปนอนละ